อ่า สวัสดีจ้าทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ขอมาเว้าเรื่องประเด็น อ่า เอฟ ซี ว่าว่า อืม อย่าปากดี สงบปากสงบคำ เรื่องข่อยเว้าเรื่องคลิปก่อนๆน่ะเนาะ อืม อันนี้ อันนี้ข่อยถามคืนว่าข่อยบ่เป็นคนผิดนะนะ แล้วข่อยถามคืนก่อนว่า อันนี้อันอ้นบ่ได้ถามคนที่อันนั้นดอก ถามคนที่
อ้าวสวัสดีจ้ะ
เม่น ถามคนที่เม่นให้นะ ถามคนที่เม่นให้ข่อย อย่าเก่งมากนะสาวอ้น เมืองไทยยิ่งน่ากลัว อ่า ผ่อนได้ผ่อนนะ คำพูดอะไรเบาได้เบานะ เตือนด้วยความหวังดี ขอบใจเด้อที่เตือน ขอบใจเด้อที่เตือน แต่คำเว้าคำจาข่อยกะ ข่อยก็ว่าปกติอยู่ เพราะว่าข่อยไปเฮ็ดงาน เขาคอมเมนต์มาคล้ายๆคือแบบอยาก อยากเข้ามาละลานข่อย คัน คันข่อยไปเฮ็ดงานหั้นนะ คันข่อยไปเฮ็ดงานแล้วเตรียมโตให้ดีหั้นจั่งซี้หั้นนะ อืม หมายถึงว่าไผเว้าให้ไผ ไผขู่ไผหั้นนะ เตรียม เตรียมโตให้ดี จั่งซี้หั้นนะ เจ้าก็ปากดีคือกันเนาะสาวอ้น หมายความว่าจั่งใดซั้น ปากดีแบบใด กะข่อยก็เว้าถูกเด้ ข่อยคิดว่าข่อย ข่อยเว้าถูก ข่อยไป อั่น ข่อยไปเฮ็ดงานข่อยก็ต้องสิเฮ็ดถูกต้องตามกฎหมายของเพิ่นอยู่แล้ว บ้านเมืองของเพิ่นอยู่แล้ว อันนี้เว้ามาก่อนแหละ ความหมายคือว่าเออมึงอยู่หม้องใดแจใดจั่งซี้หั้นน่ะ คอมเมนต์ที่เขาเว้าให้ข่อยนะ อืม กูสิไปก่อกวนมึง กูสิไปละลานมึงจั่งซี้ ข่อยก็เลย ข่อยก็เลยเว้าขึ้น คันสิมาก่อกวนก่ออะหยังละลานกัน ข่อยก็เอาตำรวจมาเลย ข่อยก็ว่ามาคุยกันหั้นนะ คันมาดีข่อยก็ดีตอบ ข่อยเว้าอันน่ะบ่อนใดหั้นนะ ข่อยบ่ บ่ถูกบ่อนใด ถ้ามาดี มาคุยกับข่อยดีๆ ข่อยก็ดีตอบ ยินดีที่จะคุย ยินดีที่จะ อันเว้านำหั้นนะ ถ้าเขามาก่อกวนข่อยละลานข่อย อ้าว ข่อยก็บ่แม่นอัน อันคนไทยเด้ล่ะ ข่อยเป็นคนลาว ที่พึ่งข่อยอยู่ไสล่ะ ก็คือตำรวจแม่นบ่ล่ะ ที่พึ่งข่อย อืม ข่อยต้องไปหาตำรวจ ข่อยก็ต้องโทรแจ้งตำรวจมาหา จั่งซั้นแหละ ข่อยก็ต้องพึ่งนายจ้างข่อย อืม ก็ต้องเฮ็ด เอ็ม โอ ยู คนที่รับข่อยก็ ถ้าข่อยพึ่งเพิ่นบ่ได้ ข่อยก็บ่อยู่นำเพิ่นแหล้วเนาะ สร้างว่าแท้ เออ ข่อยก็ต้องพึ่งเพิ่น พึ่งปรึกษาเพิ่นน่ะเนาะ คันมีอันผู้มาก่อกวนข่อย ในสถานที่อันบ้านเรือนเพิ่น ทั้งๆที่ข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังให้ซุมเจ้าหั้นนะ อืม แบบนี้ ต้องเข้าใจนำ อย่าปากดี อย่าอวดเก่ง อย่าท้าทาย บ่ได้ท้าทาย ข้อยเว้าตามความจริง ถ้ามาดีกับข้อย ข้อยก็ยังเว้าอยู่เด้ ข้อยก็ดีตอบ เพราะว่าข้อยไปหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าข้อย อืม เว้าในพื้นว่าคนที่เม้นว่าเอออยากมาก่อกวนข้อย เข้าใจเนาะ อืม ระวังตัวดีๆเด้อ นักปราบอิหยังนี่ โอ้ย อ่านบ่เป็นอันนี้ ผ่าน ข้อยอ่านบ่ได้ นิสัยไม่เปลี่ยน มีผัวกี่คนก็เลิกก็อย่าดอกชีวิตข่อยนะสุยุนสุยุนสุวุ่นวายตัวนี้นะ ก็อย่า เอาพันผัวก็อย่าข่อยดอก แสนผัวก็อย่ามัน เนาะ ผัวที่แสนพู้นแหละ จังสีเศร้า ขนาดฉันเตือนด้วยความหวังดี เธอยังท้าทายฉัน ให้ไปหาว่าซั่น ข่อยบ่ได้ท้าทายเดะ ข่อยเว้าว่า คันเห็นข่อยอยากมาหาข่อยก็มา มาดีข่อยก็ดี เข้าใจอยู่บ่ภาษาลาวน่ะนะ แต่ว่าข่อยเว้าภาษาไทยก็สิบ่อยากเก่งดอก ข่อยคนลาวเนาะ โอ้บ่เข้าใจเด้อ ข่อยเบิ่งคักเด้อ เจ้านี่บ่เข้าใจ อืม ข่อยเว้าแนวนี้ว่าข่อยท้าทายบ่ คำนี้ท้าทายบ่ ข่อยก็บ่ฮู้เด้ ข่อยบ่ฮู้ว่าคำนี้ท้าทาย อืม ข่อยบ่ฮู้ได้ นี่หยังกับผู้ลบไปเว้ากันอยู่โรงพักโลด คันว่า เออ ข่อยเว้าอิหยังใส่ซุมเจ้า อืม แต่ว่าสิ่งที่คนที่เม้นมาใส่ข่อยในนี่หั้นหนัก หนัก หนักกว่าอันข่อยเว้านี่ แฮง รุนแรงแฮงเลยแหละ แต่บ่เป็นหยังแม่นบ่ เว้าใส่ข่อยนี่ได้เนาะ อืม ข่อยเว้าบ่ได้เนาะ ความหมายหั้นนะ ขี้ฮ้ายปานนี้จะรับแขกได้หรอ ซุมเจ้าฮู้ได้จั่งใดว่าข้อยสิไปเฮ็ดงานอิหยัง อืม สิเฮ็ดงานหยัง สิอยู่ในไสก็อย่าข้อยแท้แหม เอ็ม โอ ยู ใช้เวลาสองเดือนขึ้นไปแม่น การยื่นขอเรื่อง เฮาไปปุ๊บยื่นขอเรื่อง ถ้าชื่อเฮาเข้าไปอยู่ในหั้นปุ๊บ เฮาก็เฮ็ดงานได้เลย ข้อยเคยเฮ็ด เอ็ม โอ ยู ผ่านมาแล้ว ข้อยมีบัตร เอ็ม โอ ยู อ้นน้อยก็เคยมีบัตร เอ็ม โอ ยู มา มาแล้ว ข้อยถึงฮู้ การเฮ็ด เอ็ม โอ ยู การที่พัวพันกับอันตำรวจด้านนี้ด้านอันบัตรเนาะ ข้อยฮู้ตัวนี้นะ ถ้าเฮายื่นเรื่องแล้ว เฮาสามารถเฮ็ดงานได้เลย ตัวนี้นะ ข้อยเคยผ่านเฮ็ดงานเฮ็ดบัตร เอ็ม โอ ยู มาก่อน ว่าซั่นซะเนาะ ข้ออ้างที่ว่ากำลังยื่นไม่ใช่ได้ เพราะไม่มีการผ่อนผัน เอ็ม โอ ยู จักแหละ ตำรวจก็การันตีแนวนั้นได้ คันเฮาได้ยื่นเรื่องเข้าไป เฮามีหนังสือรองรับ นายจ้างก็ถือไว้อยู่ เพิ่นก็มาอ้างกางให้ตำรวจเบิ่ง โอเค มีชื่อแล้ว เริ่มเฮ็ดแล้ว เริ่มทำการแล้ว ได้ ข้อย ข้อยเคยเฮ็ดอยู่แบบนั้นน่ะ แบบว่าในสถานการณ์ที่ว่าตำรวจมาตรวจเนาะ ถือว่าเฮาก็ยังเดินเรื่อง กำลังเฮ็ด เอ็ม โอ ยู อยู่แนวนี้ค่ะ อืม แต่ตำรวจมาตรวจพอดีจั่งซี้หั้นนะ สถานการณ์นั้นข้อยก็อยู่มาแล้ว เจ้านาย นายจ้างก็ได้เอาใบที่ว่าเฮากำลังเดินเรื่องหั้น มากางให้ตำรวจเบิ่งว่าคนนี้ได้ขึ้นทะเบียนแล้ว ได้จะกำลังเฮ็ด เอ็ม โอ ยู อยู่ ก็ผ่านก็ได้อันนั้นนะ สาวอ้นเด้อ จะไปทำงานเมืองไทย ถ้าจะเอาเรื่องเขาไม่บอกเราหรอก ถ้าเขาจะกล้าเอา เอาเรื่องข่อยหาเรื่องอีหยังแหละหนึ่ง ข้อที่หนึ่ง สอง เขาสิเข้าไปทำร้ายข่อยในสถานที่เฮือนซานลานแป้นของเจ้านายของข่อย ทั้งๆที่เจ้านายข่อยบ่ได้ฮู้เรื่องหยัง แล้วสิมาทำร้ายข่อย แล้วข่อยก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังต่อเจ้า แม่นบ่ อืม เพราะฉะนั้นแล้ว ข่อยบ่ได้มีความผิด คนไม่มีความผิดก็จะมายัดเยียดให้ผิดมันก็บ่ได้ คนเหมือนกันบ้านเมืองมีกฎหมายนี่เด้ อย่างเช่นผู้ที่เพิ่นแนะนำดี มีหยังข้อยก็ต้องปรึกษาตำรวจ ข้อยไปข้ามไปพู้นที่เพิ่งของข้อยก็คือตำรวจ อืม ประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นพี่น้องเมืองไทยลาว แม่น มัน มันบ่เป็นเฉพาะคนที่เกลียดข้อยนั่นแหละเอื้อยเอ้ย ข้อยแค่อ่าน อ่านคร่าวๆเนาะ เว้าคร่าวๆซื่อๆ นี่ นี่สู้ๆนะ อ้น นี่ค่ะ อ้นใหญ่ ขอให้เจอเจ้านาย เฒ่าแก่ดีๆ เพิ่นก็ว่านี่เด้ คนเขาดี เขาก็ต้องอวยแบบนี้บ่แม่นบ่ อันนี้มันแม่น มาเลยนะขู่เฮา อืม กูรอมึงอยู่ มึงมาเลย อืม เว้าแบบนี้นะ คันบ่ซั่นก็มาเลยเด้อ อ้นเด้อ พี่ยินดีต้อนรับเด้อ จั่งซั้นคันคนดี ก็ต้องเว้าในนี่ พี่ยินดีต้อนรับเด้อ ถ้าพี่เห็นพี่จะเข้าไปทักนะ มันต้องเว้าในนี่บ่พี่น้อง อืม บ่แม่นว่าเออ มึงมาเลย กูรอมึงอยู่ กูรอกระทืบมึงอยู่ อาจแนวนั้นหมายความว่าจั่งใดซั่น อืม อันนี้เขาเปรียบเปย งงกับบางคนว่าเขาปากเก่ง คนที่พิมพ์ว่าเขาเหมือนกันละปากเก่ง ว่าให้แต่คนอื่น พอเขาออกมาพูดปกป้องตัวเองก็หาเขาว่าปากเก่ง แม่นความลาวเดี๋ยวเขากดไลค์ให้เด้อ แม่นความลาว พอเฮามาเว้ามาตอบโต้คืนก็ว่าเฮาปากเก่ง จักสิจั่งใดเนาะคนนี่เนาะ จั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้ ตายลิ้นบ่มีกระดูก มือบ่มีอันมือก็คือมีกระดูกอยู่ นี่เด้พี่คนนี้ก็สู้ๆค่ะน้องอ้น ไม่ต้องสนใจหรอกอันนี้นะโอ้ภาษาอังกฤษนี่ยังเขาซื้ออ่านบ่เป็นดอก อืมแม่มอนเด้อเลี้ยงม้าเลี้ยงแมวเพิ่นแม่มอนเป็นคนเบิ่งนนแยง อันนั้นนะ อย่าได้แคร์หมาเห่าขอบมกขอบใจคนที่เป็นห่วงเป็นใย เนาะนี่เด็กคนที่เม่น ไม่มีใครเขาขู่เธอหรอกจ้าสาว ถ้าเธอมาแบบถูก ใครจะทำอะไรเธอได้ มีสมองไว้คิด อย่าบ้าโบ ปากเธอแหละ ทำให้คนอื่นเกลียด รู้จักสงบปากสงบคำซะบ้าง เขาเว้าให้ข่อยอย่างเดะซะเขาเจ้าสิให้ข่อยสงบปากสงบคำซะบ่ข่อยก็บ่ได้ด่าเขา ขนาดนั้น พอเขาเว้าให้ข่อยเด้ซัน เจ้าเจ้าถ้าหมู่เจ้ามาเป็นข่อยเด้เจ้าสิเฮ็ดแนวใดทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ อย่าปากดี ฉันนี่แหละคอมเมนต์เธอ เปิดมาฉันพร้อมปากดีในโซเชียล การการตอบอัน เอฟ ซี ในอัน YouTube ในโซเชียลนี่มันก็เป็นการ ทั่วไปเลยนะช่องช่องอื่นเขาก็ทำกัน อืม ข่อยบ่ได้ไประรานใครข่อยไปข้ามไปข่อยก็สิไปหาเงินของข่อยข่อยบ่ได้ไปทำความเดือดร้อนในประเทศไทย ข่อยก็อยู่ที่ของข่อยอยู่ในจุดที่ของข่อยอยู่คันข่อยไป อืมข่อยจะอยู่กับนายจ้างของข่อย ถ้ามีภัยมาเฮ็ดอิหยังต่อหน้าต่อตากับนายจ้างข่อยข่อยก็ บอกนายจ้างข่อยให้นายจ้างข่อยหั้นแหละ เป็นคนปกป้องข่อย อืม แล้วก็ตำรวจที่พึ่งข่อย สองคน สองสิ่งนี้ เด้อ เพราะว่าข่อยไปกับน้องข่อยข่อยบ่ได้ไประรานข่อยบ่ได้ไปหาเรื่องใคร อืมมีแต่คอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาหาเรื่องข่อย ที่ข่อยออกมาเว้านี่ก็บ่แม่นว่า อันปากเก่งตอบโต้ คนพิมพ์กับเก่ง บ่ใช่ย่อย คนพิมพ์ก็ตอบโต้ถามว่าเอา แล้วมึงเปิดช่องมาทำไมไม่ให้คนพิมพ์เอาให้พิมพ์ได้ อืมแต่อย่ามาทำร้ายจิตใจกันขนาดนั้นคนคือกัน อืมทำมาหากินคือกันกินข้าวคือกัน บ่ว่าชนชาติใดประเทศใดก็ยังว่าอยู่ อืม อันนี้สิมาเหยียบเฮาหยังเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้โต อยู่ไผอยู่มัน เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังให้เด้ อืม อันนี้มีแต่สิว่าอัน เออ คือบ่ไปอันน่ะ คือบ่เฮ็ดงานอยู่บ้านเจ้าของอะ บ้านเจ้าของก็บ่ฮู้จักบ่ มันรายได้น้อยก็ต้องไปพุ้น เพิ่นฮับก็เอา เพิ่นบ่ฮับเฮาก็บ่ไป แม่นล่ะวะ เออ แต่ข้อยบ่ได้ไปบ้านคนที่เม้นกันแล้วกัน อืม เพิ่นฮับข้อยกับน้องข้อย ข้อยก็ไป ข้อยก็ใช้แรงงานแลกมา อืม การทำงานอยู่ ฮู้อยู่แล้วว่าข้อยเฮ็ดโซเชียลอยู่นี่ อยู่แบบนี้ ต้องมีคนกลั่นแกล้งข้อยอยู่แล้ว ข้อยต้องเฮ็ดให้ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้ว ถ้าข้อยไปนะ ข้อยจะบ่ไปผิดกฎหมายอยู่แล้ว ก่อนอื่นเฮาก็ต้องไปหานายจ้างก่อนปุ๊บ เฮาได้นายจ้างอยู่แล้ว นายจ้างเออพร้อมรับเฮา เทสงานเฮาผ่านว่าโอเครับ เทสงานผ่าน อืม ถ้าเพิ่นว่า เออ พี่จะเฮ็ดอัน เอ็ม โอ ยู ให้เด้อ ก็พาเดินเรื่องเฮ็ดเรื่อง เพราะว่าเฮาคนโซเชียล อืม สถานที่ทำงานอาจจะไม่ได้ถ่าย อาจจะอยู่ในห้อง นานๆทีจะถ่าย เวลาพักหรือว่าอิหยังกันไปก็ว่าไปเนาะ ทำงานก็คือทำงาน ข้อยน่ะคนผ่านงานมาเบิดแล้ว งานหยังกะ บ่ว่างานแม่บ้าน เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงกบ เลี้ยงตะพาบ ก็เลี้ยงมาแล้ว อืม คาราโอเกะข้อยก็อยู่แล้ว เมี้ยนรีสอร์ทข้อยก็เฮ็ดแล้ว แม่บงแม่บ้านข้อยเฮ็ดมาเบิดล่ะ อืม เฮ็ดงานอยู่ในคอกในครัวข้อยเฮ็ดมาเบิด อยู่ในเมืองไทยน่ะ ข้อยผ่านมาเบิดแล้ว สู่ย่ำยีกันหลาย เป็นคนคือกันน่ะ ข้อยคือบ่ได้เฮ็ดอิหยังให้ซุมเจ้า ซุมเจ้าก็คือว่า เครียดขม อัน เข้าหัวจิตหัวใจแท้ๆ คือว่าส่ำข้อยนี่ ไปเฮ็ดอิหยังให้อันครอบครัวซุมเจ้ามันกระดักกระด้อนะ เบิ่งหน้าข้อยในยูทูบ ซังก็มาซังเอง ซังผู้เดียวบ่พอ เอิ้นหมู่เอิ้นพวกมาซังนำ โอ้ย ตาย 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 ซังผู้เดียวก็ยังว่านี่ เอิ้นหมู่เอิ้นพวกมาอีก มา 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 สู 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 มา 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 มาซังมัน มาเม้น มา มาด่ามัน มาบั่นทอนจิตใจมัน ช่างเป็นแนวนั้น โอ้ย ตาย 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 เขาก็อยู่แต่ของเขา เขาก็กินข้าวเฮือนเขา เขาซื้อข้าวเขาก็ซื้อเอง อืม อืม